สวัสดีครับแฟนๆบอลทูเดย์ทุกคนครับนำข่าวสารฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากกันครับศุกร์ที่ สอง สิงหาคมนะครับก็ท่านไหนเดินทางก็อย่าลืมเผื่อเวลากันด้วยเพราะว่าศุกร์สิ้นเดือนนี่โหรถติดแน่นอนครับก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันช่วงฝนตกนะครับตอนนี้ก็พรีเมียร์ลีกใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วในช่วงกลางเดือนนะครับอดใจรอกันอีกนิดนึงตอนนี้ตามข่าวซื้อขายไปพร้อมกันก่อนนะครับท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องบอลทูเดย์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับดีลแรกที่นำมาฝากกันครับมีการเปิดตัว Official ทางการไปแล้วครับคริสตัลพาเลซเนี่ยคว้าอิสมาลาซานะครับตัวลุกที่เคยอยู่กับวัตฟอร์ดเนี่ยแล้วตอนหน้านี้เขาไปอยู่ที่โอลิมปิกมาร์เซยนะครับพาเลซได้มาจากมาร์เซยในราคา สิบหก ล้านยูโรครับก็เข้ามาเติมแกร่งในตำแหน่งริมเส้นก็น่าจะเป็นการเข้ามาแทนที่ไมเคิลโอลิเซ่นะครับที่ย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกนะครับเข้ามาสอดแทรกตำแหน่งนั้นแล้วก็เติมความแข็งแกร่งให้กับการลุยพรีเมียร์ลีกของพาเลซในช่วงฤดูกาลใหม่ซึ่งพาเลซเนี่ยถ้าใครจำได้มีช่วงต้นฤดูกาลที่ฟอร์มไม่ดีซีซั่นที่แล้วนะครับแต่พอเปลี่ยนโค้ชฟอร์มก็ดีขึ้นแล้วก็มีผลงานที่จับต้องได้เลยครับเป็นดีลที่น่าสนใจของทีมปราสาทเรือนแก้วส่วนอีกดีลหนึ่งที่เป็นทีมน่าสนใจเหมือนกันก็คือนิวคาสเซิลครับกำลังจะได้ตัววิลเลียมโอซูล่าครับจากเชฟฟิลด์เต็ดเป็นนักเตะอนาคตไกลนะครับที่ตอนนี้กำลังรอขั้นตอนระหว่างสองสโมสรเพื่อดึงเข้ามาสู่ถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คครับตอนนี้เขาเสนอเบื้องต้นเนี่ยมูลค่า สิบ ล้านปอนด์นะครับแล้วก็นักเตะตอบรับที่จะไปนิวคาสเซิลแล้วการเจรจาอยู่ในขั้นสูงครับคิดว่าน่าจบดีลนี้ได้นิวคาสเซิลก็ไม่ต้องขายดีลใหญ่ออกในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับทั้งอเล็กซานเดอร์อีซักรวมถึงบรูโน่เกียมาไรครับปล่อยแค่ตัวดาวรุ่งหลายๆคนบางคนออกไปก็ดูแล้วนิวคาสเซิลจะเป็นอีกทีมหนึ่งที่ขึ้นมาลุ้นบนหัวตารางได้กับพื้นที่ยูโรป้าพื้นที่แชมเปี้ยนลีกนะครับดูการยืนระยะด้วยว่าเอ็ดดี้ฮาวทำได้ดีแค่ไหนแต่พวกเขามีการเสริมทีมที่น่าสนใจหลายๆดีลนะครับแล้วก็ไม่เสียตัวหลักไปอย่างที่บอกในตอนต้นมาดูทีมจากลอนดอนหนึ่งทีมครับเมื่อกี้เล่าเรื่องพาเลซไปให้ฟังแล้วนะครับเวสต์แฮมครับจะเล่นดีลใหญ่เลยครับพวกเขากำลังกำหนดการเจรจารอบใหม่นะครับในดีลนิคลาสฟูคลุกกองหน้าตัวความหวังตัวหลักของดอร์ทมุนด์นะครับฟูคลุกได้สนใจจะย้ายไปเวสต์แฮมตอนนี้ขึ้นอยู่กับค่าข้อเสนอที่เวสต์แฮมยื่นให้ดอร์ทมุนด์พิจารณาแล้วก็มีความคืบหน้าในการเรื่องย้ายทีมมากขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้เวสต์แฮมเนี่ยได้ตกลงกับซัมเมอร์วิลไปแล้วนะครับที่เล่าไว้ให้ฟังไปในคลิปเมื่อวานนะครับก็เวสต์แฮมน่าเสริมดุพอสมควรเพราะได้โลเปเตกีมาคุมทีมครับแล้วก็น่าจะมีการคุยกับแผนงานบอร์ดบริหารไว้ว่าเขาต้องการตัวไหนนะครับความต้องการในการไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่และการลุ้นความสำเร็จเป็นอย่างไรบ้างเพราะเวสต์แฮมปีที่แล้วก็เป็นฤดูกาลสุดท้ายของเดวิดมอยส์ครับก็จะออกกำลาทีมไปฝั่งขาออกของอาร์เซนอลกันบ้างครับเอ็ดดี้เอ็นเจียครับก็บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับโอลิมปิกมาร์เซยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตอบรับในเรื่องของระหว่างสองสโมสรทั้งเรื่องอาร์เซนอลและก็มาร์เซยยังคุยเจรจาค่าตัวกันอยู่ครับข้อตกลงนี้ยังไม่เสร็จสิ้นเพราะว่าราคายังยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับซึ่งแฟนๆอาร์เซนอลอยากขาย เอ็นเคเตียกันหลายคนอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่เอ็ดดี้เอ็นเคเตียเนี่ยฟอร์มดีแค่ช่วงต้นฤดูกาลแป๊บหนึ่งครับ แต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็หลุดยาวเลย แล้วก็แทบจะไม่ได้ลงเล่นให้กับอาร์เซนอลเท่าไหร่ครับ มีช่วงที่เล่นทีมสำรองทำได้ดี ก็อาจจะเป็นดีลที่เปิดทางให้อาร์เซนอลได้กองหน้าคนใหม่ก็เป็นได้นะครับสำหรับการปล่อยเอ็ดดี้เอ็นเคเตียกองหน้าตัวเลือกท้ายๆในตำแหน่ง สิบเอ็ด ตัวจริงของอาร์เตต้านะครับ อีกหนึ่งดีลที่ใกล้เสร็จสิ้นแล้วครับบาร์เซโลนาใกล้จะได้ตัวดานี่อลโมไปสู่ทีมนะครับ สัญญาเนี่ยจะเซ็นกันถึง สองพันสามสิบ เลยนะครับ ราคาค่าตัวเงินต้นการันตีอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านยูโรครับ มีออปชั่น เจ็ด ล้านยูโรนะครับ เป็นออปชั่นส่วนแรกที่จะเป็นส่วนที่ง่ายหน่อย เป็นพวกลักษณะของการลงเล่นนะครับ หรือว่าโบนัสต่างๆอยู่ที่ สี่ ล้านยูโร แต่ว่าออปชันที่ยากหน่อย เช่นการคว้าแชมป์หรือว่าการได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมอะไรอยู่ที่ สาม ล้านยูโร รวมเป็น เจ็ด ล้านยูโรนะครับ รวมกับเงินต้นก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าบวกเจ็ด คือ หกสิบสอง ล้านยูโรครับ โอโมตกลงสัญญา หก ปีกับบาร์เซโลนาเรียบร้อยก็รอขั้นตอนต่อไปให้เสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการนะครับ มาดูอีกดีลหนึ่งครับที่เด็กผีรวมถึงบอร์ดบริหารปีศาจแดงเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกิดจะเอาคนนี้เนี่ยสามสิบ ล้านปอนด์จ่ายมาเอาไปได้เลยครับ ก็คือสกอตต์แม็คโทมิเนย์นะครับฟูลแลมเนี่ยยื่นข้อเสนอเข้ามาเพิ่มเติมแล้วที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์แต่ยังดูห่างจากที่ยูไนเต็ดต้องการอีก สิบ ล้านปอนด์ครับ มีข่าวว่าพวกเขาจะเพิ่มเป็น ยี่สิบสาม ล้านปอนด์เพื่อชั่งใจยูไนเต็ดวัดใจยูไนเต็ดก่อนนะครับแต่ว่ายูไนเต็ดก็ได้จะตั้งธงไว้ที่เดิมก็คือ สามสิบ ล้านปอนด์แต่เดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้าเกิดการเจรจาคืบหน้าไปถึงขั้นตอน advanced talk หรือว่าขยับเข้าใกล้มากขึ้นเป็น ยี่สิบห้า เป็น ยี่สิบเจ็ดเนี่ยยูไนเต็ดจะใจอ่อนหรือเปล่าก็สกอตต์แม็คโทมิเนย์มีโอกาสจะย้ายไปทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เหมือนกันครับโดยเฉพาะทีมในพรีเมียร์ลีกต่างๆ ทั้งฟูลแลมนะครับมีข่าวกับเวสต์แฮมมีข่าวกับสเปอร์นะครับก็สกอตอาจจะเป็นนักเตะดาวรุ่งของทีม แต่ว่าด้วยมิติการเล่นที่ค่อนข้างแคบครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องการจ่ายบอลได้แค่เรื่องความขยันทุ่มเทและการเติมเข้ากรอบรวมถึงลูกกลางอากาศ ดูว่าบอร์ดบริหารตัดสินใจแบบไหนครับถ้าขายไปได้ก็มีโอกาสจะเติมดีลใหม่ที่มีคุณภาพมากกว่าเข้ามานะครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามสำหรับแฟนๆบอลทูเดย์ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ